ต่อไปเป็นข้อที่3นะคะ ข้อที่3ข้อที่3ลองดูจะมีสมการมาให้ y เท่ากับ ลบ cos 2x เราลองทบทวนสิคะ เราหา amplitude เท่ากับ ค่าสัมบูรณ์ของลบ1มีค่าเท่ากับ1ส่วนคาบ คือ2พายส่วน ค่าสัมบูรณ์ของ2มีค่าเท่ากับ1พาย ลองวัดกราฟดูนะคะ ข้างล่างเป็นลบ1ข้างบนเป็น1ตามแอมพลิจูด คาบเป็นพาย ทางขวาเป็นพาย ทางซ้ายเป็น ลบพาย จากนั้นเราก็แบ่ง ข้อนี้ cos ติดลบนะคะ cos ติดลบ เพราะฉะนั้นติดลบ cos เนี่ยเราจะจิ้มที่ข้างล่าง แล้วลากขึ้นไป นะคะ ลากขึ้นไป เอาใหม่สวยๆ ทางซ้าย นี่คือลบของ cos นะคะ ทีนี้ ข้อนี้จุดประสงค์คืออะไร ถ้าหากว่า อันนี้กราฟมาตรฐานนะคะ กราฟมาตรฐานปกติเราเลยก็คือจากแกน x เนี่ยขึ้นข้างบน1หน่วยลงข้างล่างลบ1หน่วย แต่ถ้าหากว่าอยู่ดีๆ ครูไปบวกเพิ่มอีก1แสดงว่ากราฟนี้ y เดิมของมันอยู่ดีๆแล้วแหละ แล้ว y มันก็กระเถิบเพิ่มไปอีก1แปลว่ากราฟนี้เหมือนถูกหยิบขึ้นไปอีก1หน่วยค่ะนักเรียน กราฟนี้เหมือนถูกหยิบวางขึ้นไปอีก1หน่วย เพราะว่า y นั้นมันขึ้นมันบวกไปอีก1หน่วย ลักษณะกราฟจะเป็นเช่นนี้ค่ะ เนี่ยมันขึ้นมา1หน่วยตรงนี้ค่ะนักเรียน จุดที่เราจะวาดแทนที่จะเป็นลบ1อ่ะมันไม่ใช่แล้ว มันต้องมาวาดที่0แล้วมันก็ไล่ขึ้นไป มันก็ไล่ขึ้นไป เนี่ยค่ะ ทางซ้ายก็จะเหมือนกันนะคะ กราฟมันจะเป็นคลื่นไปในลักษณะนี้ นะคะ เพราะฉะนั้นการที่มันมีบวก1ขึ้นมาเนี่ยกราฟจะกระเถิบขึ้นไป1หน่วยจากเดิม ถ้าตรงนี้เปลี่ยนเป็นเลข2ก็แสดงว่ากราฟจะต้องกระเถิบขึ้นไป2หน่วยจากเดิมก็คือแทนที่จะเริ่มวาดตรงเนี้ย จากเดิมเราวาดตรง-1ใช่ไหมเราก็ต้องมาเริ่มตรงนี้เพราะว่ามันบวกไป2กราฟมันก็ต้องจิ้มตรงนี้แล้วมันก็วาดไป เป็นลักษณะคลื่นแบบนี้ นะคะเป็นลักษณะคลื่นแบบนี้ ไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นโจทย์ข้อนี้ก็คือ กราฟมีการเลื่อนขึ้น นะคะกราฟมีการเลื่อนขึ้นก็แล้วกันถ้าครูเปลี่ยนเป็นลบมันก็จะเลื่อนลงนะคะแต่เป็นให้เป็นเลื่อนขึ้น นักเรียนก็ดูว่าเอ๊ะถ้ามันมีการบวกขึ้นมาเนี่ยมันก็ต้องเลื่อนขึ้นไปใช่ไหมคะบวก2ก็เลื่อน2บวก3ก็เลื่อน3แต่ สมการครูไม่เขียนเลข2ตรงนี้นะคะการบวก2ของครูอ่ะครูอาจจะมาเขียน ไว้ตรงนี้ค่ะ เป็น2ก็คือบวก2นั่นแหละ แต่มันยังลบคอสเหมือนเดิมเพราะนั้น2ตัวนี้ครูไม่เขียนครูมาเขียนข้างหน้าแทนมันก็เหมือนกันมันก็เหมือนกันมันก็เหมือนแบบเฮ้ยลบคอส 2x ไปแล้วนะแล้ว y แกก็มาบวก2เพิ่มแกก็เลื่อนขึ้นไปอย่างนี้ส่วนคาบเนี่ยคาบนักเรียนดูให้ดีนะมันจบรอบ1คาบแล้วมันจบปุ๊บอ่ะมันดูให้ดีก็แล้วกันว่าคาบมันใช่ไหม นะคะเป็นลักษณะเลื่อนขึ้นนะจากเดิมนะคะ โอเคนะคะ